หนูเคยป่วยเป็นโรคคลั่งผอมค่ะ หรือที่ศัพท์ทางการแพทย์ก็ Anorexia nervosa เคยหนักสุดที่ ห้าสิบ กิโลค่ะ พอออกกำลังก็ไปอยู่ที่น้ำหนักเบาที่สุด สามสิบหก สามสิบเจ็ด โลได้ค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่ามีพลังมาก
โรคคลั่งผอมหลายคนอาจจะรู้จักก็คือโรค Anorexia เป็นโรคโรคหนึ่งที่ทำให้ผู้ที่เป็นเนี่ยเกิดความหลงผิดเกี่ยวกับรูปร่างร่างกายของตัวเอง คิดว่าตัวเองอ้วนอยู่ตลอดเวลา สาเหตุมีได้หลายสาเหตุมากเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของปัจจัยทางชีวภาพ เช่นอาจจะเกิดจากยีนนะหรือพันธุกรรมก็จะมีแม่หรือพ่อเคยเป็นโรคเดียวกันตอนเป็นวัยรุ่น ที่สองคือการเปลี่ยนแปลงของสมองในระดับของสารสื่อประสาทหรือในระดับของโมเลกุล ปัจจัยด้านสังคม หลายๆคนอาจจะพูดว่าเอ๊ะเป็นเพราะค่านิยมในสังคมหรือเปล่าที่เป็นสังคมนิยมความผอม
ก็เห็นตามอินเทอร์เน็ตมีคนที่เขาออกกำลังแล้วหน้าท้องเขาดูดี หุ่นเขาดูดีอะค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากเป็นแบบนั้นบ้าง ออกกำลังวันละประมาณสามครั้งอะค่ะ ครั้งละชั่วโมง สองชั่วโมงขึ้นไป แล้วก็ทานน้อยมากๆ พยายามเลี่ยงพวกคาร์โบไฮเดรตไขมันอะไรพวกนี้ค่ะ
อาการของโรคคลั่งผอมถ้าดูจากภายนอกก็คือจะบอกได้ชัดเจนว่าคนคนนั้นเนี่ยผอมเกินไปหรือน้ำหนักลดลงมากอย่างรวดเร็ว สองเดือนก่อนก็ยังดูสมส่วนยังดูโอเคอยู่ไม่เจอกันสองเดือนมาดูอีกทีอ้าวตายละเธอผอมแห้งจังเลยอันนี้คือสิ่งแรกที่คนรอบข้างเริ่มสังเกตเห็นว่าเขามีความผิดปกติบางคนอาจจะมีภาวะ ขาดอาหารถ้าถ้ามากเกินไปนะครับจนเป็นว่าภาวะขาดอาหารได้ในผู้หญิงบางคนนะครับก็จะมีภาวะประจำเดือนขาดประจำเดือนไม่มาด้านความคิดคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยก็มักจะพูดซ้ำๆเรื่อยๆว่าตัวเองกลัวอ้วนตัวเองอ้วนมากไปแล้วในบางคนพอหลังจากทานอาหารไปแล้วก็จะมีการล้วงคอให้อาเจียนหลายครั้งเราก็จะพบว่าผู้ผู้ป่วยเนี่ยออกกำลังกายแบบหักโหมเพื่อให้ตัวเองผอมมากกว่านี้
ตอนที่รู้ตัวว่าเริ่มเป็นโรคนี้ก็จากที่หลายๆคนทักว่าเราผอมเกินไปอะค่ะ แล้วก็เหมือนที่บ้านก็บ่นว่าทำไมกินยากขึ้น แล้วก็ชอบหนีไปออกกำลังอย่างนี้ กับเพื่อนก็เราจะเงียบกว่าเดิม แล้วก็ขี้หงุดหงิด เวลาเพื่อนไปทานข้าวกลางวันกันก็จะไม่ไปด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันเครียด
อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยก่อนว่า ผู้ป่วยเนี่ยมีความปลอดภัยทางด้านร่างกายหรือยังเราจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกับอายุรแพทย์หรือกุมารแพทย์ หรือนักโภชนาการนะครับหรือทุกฝ่ายเพื่อยืนยันว่า คนไข้ของเราเนี่ยไม่ได้กำลังตกอยู่ในภาวะอันตรายที่จะเป็นอันตรายถึงชีวิต อันดับสองนะถัดจากนั้นมาเมื่อเด็กปลอดภัยแล้วนะเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าปัญหาอะไรที่เป็นต้นเหตุนะครับของภาวะคลั่งผอม เช่นถ้าเกิดเป็นจากครอบครัวนะครับเราก็จะมีการเชิญคุณพ่อแม่เชิญบุคคลในครอบครัวมาพูดคุยนะครับเพื่อทำครอบครัวบำบัดหรืออาจจะเป็นจากความคิดของเด็กเองที่ คิดผิดปกติไปเราก็อาจจะมีการบำบัดโดยการปรับเปลี่ยนความคิด
ตอนนั้นพ่อกับแม่ก็จะคอยให้กำลังใจอะค่ะว่า พยายามอดทนหน่อย ให้แบบกลับมาได้ มีความสุขได้เหมือนเดิมอะค่ะก็อยากให้ ครอบครัวหรือคนรอบข้างเนี่ย พยายามทำความเข้าใจเขาว่าบางทีเขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้หรอกแต่ว่า เขาก็บังคับตัวเองไม่ได้เหมือนกันอยากให้ลองทำความเข้าใจกับมุมลึกของโรคนี้ให้มากขึ้นแล้วก็ทำความเข้าใจตัวของคนที่ป่วยอะค่ะเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆเขา